กล่องสุ่มอั่งเปาผมเปิดไม่ได้เลยทุกคนเปิดได้เอาได้เอาทำไมผมเปิดไม่ได้เลยวะผมเปิดไม่ได้เลยนะเว้ยทุกคน คุ้มไหมคุ้มไหมใบแรกแบงค์พันเลย
จริงเหรอ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนกันแล้วใช่ไหมครับผมทุกคนตรุษจีนเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรครับทุกคนนึกถึงอะไรครับตรุษจีนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยดูอะไรกันอยู่ครับดูผู้ชายเหรอครับน้องมินดูผู้ชายเหรอครับดูอะไรครับพี่ถามตรุษจีนเรานึกถึงอะไรกันครับ โบนัสเหรอโบนัสอีกแล้วเหรอเงินยังไม่เข้าเลยนะมีเงินออกอ่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเวลาตรุษจีนเนี่ยทำไมผมเด็กๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ถึงพวกแบบอาหารอะไรหรอกส่วนใหญ่ก็เหมือนกันเลยครับผมก็เหมือนเด็กคนนึงทั่วไปที่นึกถึงอั่งเปาแล้วเราก็จะเอาอั่งเปาเนี่ยไปซื้อแบบไปเติมเกมไปเล่นเกมชั่วโมง20 30อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าครับทุกคนพอพวกเราเนี่ยอายุมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดแบบเลยสักวัยสัก25เนี่ยอั่งเปาเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้อั่งเปาแล้วมันจะไม่ใช่ของเราแล้วจากที่ตอนแรกเนี่ยเด็กๆเราจะได้รับอั่งเปาใช่ไหมมันจะกลับกันครับจะกลายเป็นเราเนี่ยจะต้องให้อั่งเปาเด็กๆแทนซึ่ง น้องๆในออฟฟิศก็25กันแล้วก็เลยหมดสิทธิ์จริงๆถ้าอายุน้อยก็พี่ก็จะให้นะ
<laughs> ยังน้อยอยู่เลย
ก็25ทุกคนนะ
24
เพื่ออั่งเปาขนาดนี้เลยเหรอวะคือวันเนี้ยผมเนี่ยไปเจอของสิ่งนี้มาครับทุกคนผมไปเจอของสิ่งนี้มาครับทุกคนมันคือกล่องสุ่มอั่งเปามือกล่องสุ่มอั่งเปาเพราะมันเขียนว่าซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวใช้เนี่ยเห็นไหมนี่เอาง่ายๆในเนี่ยมันจะมีเงินอยู่ครับทุกคนคือ1แพ็คเนี่ยจะมีทั้งหมด12ชิ้นครับทุกคนแพ็คนี้นะครับราคาประมาณ70บาทตกกล่องหนึ่งอะไรประมาณ 5.8 บาทโอกา6บาทประมาณนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นเพราะว่ามันจะมีขายตามแบบร้านแถวๆใกล้ๆโรงเรียนอย่างที่บอกมันจะเป็นกล่องสุ่มเงินครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับว่าลงทุนครั้งเนี่ยผมจะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูก่อนผมซื้อมาเท่านี้นี่ครับทุกคนผมซื้อมาเยอะมากทั้งหมดเนี่ย โหลหนึ่งเกียง หลบทำไมหลบทำไมอ่ะหลบทำไมอ่ะหลบทำไมไม่ได้แต่งหน้ามามีทั้งหมด144กล่องนะครับผมตกราคาหมดเนี่ยประมาณ840บาทก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้กล่องพวกนี้จะให้อั่งเปาเราหรือว่าแบบมันจะหลอกตังเรานะครับกูไม่รู้เหมือนกันว่าคุ้มไหมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนอุ้ยแกะเหนื่อยเลยนะอันนี้เผื่อใครอยากไปซื้อนะครับคือจริงๆเนี่ยหาซื้อยากมากเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีขายพวกแนวแบบร้านขายของชำแถวโรงเรียนอ่ะคือเน้นแล้วต้องแถวโรงเรียนเท่านั้นครับแรกนะครับทุกคนรอดูนะครับกล่องสุ่มเงินครับทุกคนปึ๊บเฮ้ยใบแรกแบงค์พันเลย
จริงเหรอ
เอ้ยเอาแบงค์พันเลย โอ้ยสัตว์พันปลอมเหมือนมาก4ใบได้ 4,000 บาทกาโม่ตอนแรกตกใจเลยมันมาแบบเนี้ยมันมาแบบ 1,000 น่ะ คุ้มไหมคุ้มไหมสมัยนี้แบงค์กาโม่10 บาทได้เป็นก้อนนะครับทุกคนแต่นี่ผมเสียเงิน5 บาทผมเล่นมา4ใบแบบพี่ว่าลางๆกันแล้วอะทรงไม่ค่อยดีเลย อีกอันนึงครับทุกคนโอเคกล่องที่2เหมือนเดิมลายเดิมได้สัตว์ไม่มีลายใหม่ด้วยนะคือไม่ค่อยลงทุนเลย ไอสัตว์ละลายเดิมเป๊ะ เนี่ยมี2ตัวไม่มีลายแบบปิกาจงปิกาจูอะไรไม่มีเลยเหรอกล่องที่3ครับทุกคนจากที่ผมจับอันนี้เหมือนเดิมโอโจด้วยโอ้โหรวยแล้วกูมันมีเงินจริงปะเนี่ยมันมีจริงเหรอปีฉลูเขียนว่าแบบลุ้นแบงค์จริงแบงค์ปลอมมากมายในกล่องอ๋อเขาเขียนว่าลุ้นแบงค์จริงแล้วก็มีแบงค์ปลอมมากมายโอเคครับทุกคนตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ9กล่องนะครับปลอมล้วนกล่องที่10ปลอมครับอุ้ย
แบงค์ร้อย
เอ้ยได้อันนี้มา บัตรแลกได้5 บาทแลกที่ไหนอะ โอ้ยพี่ต้องเสียรถค่าร้อยไป200-300เพื่อไปแลก5 บาท5 บาทมีอยู่ในกล่องครับทุกคนแล้วความคุ้มมันอยู่ตรงไหนอะความคุ้มอะคือกล่องนึงเนี่ยมันตกอะไรประมาณ6 บาทครับทุกคนแลกเงินได้5 บาทแล้วก็ให้แบงก์กาโม่กูมา4 ใบเท่ากับเราซื้อแบงก์กาโม่4 ใบในราคาบาทหนึ่ง
คุ้มแล้วคุ้ม
แล้วไม่มีเป็นเงินเหรอเงินอะ
มีเป็นเงินด้วย
น้องเขาบอกมีเป็นเงินนะกูเงินไปซื้อหวยดีกว่า8 ใบได้ลุ้นอีกแพ็คแรกครับทุกคนรวยครับทุกคนแบงค์พันครับน้องๆ แพ็คหนึ่งนะครับเราเสียไป70 บาทนะครับได้กลับคืนมา5 บาทสำหรับแพ็คแรก <laughs> กูทำอะไรอยู่อะผมเคยเปิดกล่องสุ่มไปแล้วนะครับทุกคนครั้งนั้นก็ไม่คุ้มนะผมรู้สึกว่าก็ไม่คุ้มนะ <laughs> เท่าที่แบบไปหามาเนี่ยแบงก์กาโม่เนี่ย20 บาทก็ได้เป็นปึกแล้วใช่ไหมโหอันนี้ก็เจ๊งครับทุกคนโอ้โหนี่ก็ของปลอมครับทุกคนเดี๋ยวคนถามอีกว่าพี่เป็ดดูดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือบอกก่อนว่าแบงค์เนี่ยแค่จับคือก็รู้แล้วว่าแบงค์ปลอมอ่ะไหนอะไหนเงินหน้าไหนเงินไม่มีเงินครับอุ้ย5 บาทอ๋อมันการันตีนี่ว่าเหมือนกาชาปองอ่ะคือแพ็คหนึ่งการันตี5 บาทตอนนี้มี10 บาทแต่ค่ารถไปแลกเนี่ยเป็นร้อย
จำถูก
พี่เป็ด
เฮ้ย จากไหนอะ
จากเนี้ยจากที่ทิ้งมาเนี่ย
แค่จับคือก็รู้แล้วว่าแบงค์ปลอมอ่ะแพ็คเมื่อกี้ครับทุกคนเนี่ยได้20 บาทได้จริงตอนนี้เรามีทั้งหมด30 บาทแล้วครับ2แพ็ค140 บาทให้กู20อ่ะกล่องสุดท้ายครับสำหรับแพ็คที่2ตืดตืดบอมล้วนในแม่ย้อยอันนี้ผมก็ให้น้องๆช่วยแกะแล้วครับโอเคครับปลอมไปสับ อันนี้ก็ปลอมอุ้ยอันนี้5 บาทครับแพ็คนี้การันตี5 บาท15 บาทแหละยากจริงๆมีใครในนี้เคยสุ่มไหมครับแล้วได้เงินดีๆมีใครเคยไหมคอมเมนต์บอกหน่อย
พี่เป็ดได้5 บาท
โอ้โหการันตีครับอันนี้ของแพ็คจากน้องเต้ยครับอีก5 บาทครับผมแพ็คนี้เหลือ4กล่องสุดท้ายอุ้ย20 บาทจากน้องบีมครับ
ได้
เต้ยได้อีกเหรอเต้ยได้อีกเหรอโอ้ยเอ้ยได้20ครับทุกคนอันนี้การันตี5
20 บาท
บาทจากน้องบีมครับอุ้ยแพ็คนี้ได้การันตีอีกอันนึงผมได้มาแล้วอีกอันนึง5 บาทตอนนี้5 บาทมีทั้งหมด6 อันครับแล้วเงินก็ปลอมแพ็คสุดท้ายครับแพ็คที่3ตอนนี้นะครับอยู่กับเต้ยแพ็คหนึ่งใช่ไหมอยู่กับบีมแพ็คหนึ่งแล้วก็ในนี้เหลือเท่านี้เหลือไม่เยอะนะครับทุกคนเหลือไม่เยอะมากโอ้ยนี่การันตีได้อีก5 บาทครับจากน้องบีมทำไมกู20น้อยคนอื่นเปิดได้20 20หรือกูไม่มีดวงวะแบงค์ร้อยหน่อยขอแบงค์ร้อยหน่อยอันนี้ได้การันตีนะครับอีก5 บาทขอ คือดูทรงก็รู้เลยว่าเจ๋งอ่ะคือถ้าแบงค์พันมาสักใบหนึ่งอ่ะคุ้มแบงค์พันใบเดียวคืนทุนอยู่ที่ป้าจะใส่มาหรือเปล่าป้า
ป้าบอกเขาไปรับอีกทีนึง
ขอป้าบอกรับอีกทีหนึ่ง
ใช่
อันนี้ได้อีก5 บาท
5 บาทจากน้องเต้ยครับผม5 บาทจากน้องเต้ย หาความคุ้มไม่เจอเลยวะ หาความคุ้มไม่เจอเลยเงินแบงค์ปลอมล้วนๆอ่ะ110
จะได้อีก5 บาท
บาท5 บาทน้องบีมครับ11 ใบแล้วผมก็ได้อีกใบหนึ่งเป็นทั้งหมด
มาแล้ว
12 ใบครับคุ้มแล้วนิ่มคุ้มแล้ว
ทำไมอ่ะ
ได้มา100 กว่าบาทแล้ว
จริงเหรอ
จาก400
ไหนอ่ะมีอีกปะ
อ้าวน้องบีมได้อีกครับ โอเคได้20ครับทุกคนเดี๋ยวคนเขาก็คิดว่าแบบเราแอบใส่แน่เลยเพราะพี่ยังเปิดไม่ได้เลยเนี่ยคือถ้าพี่เปิดไม่ได้คนต้องคิดแน่เลยว่าแบบผมแอบใส่ผมจะเปิดให้ได้ครับผมจะทำให้แบบทุกคนเห็นว่าแบบมันมีจริงมันมีจริงเว้ยคือที่เราได้เนี่ยเราไม่ได้แอบใส่นะผู้โชคร้ายขนาดนั้นเลยได้5 บาทครับ
อาจจะได้อีก5 บาท
ไอ้5 บาท 14 ใบครับ
เฮ้ย ใครได้ก็เป็นของ
เฮ้ย ไอ้นิ่มได้20 บาทเอามาไอ้สัตว์เอามาทวงทุนก่อน เลยกูไม่ได้เลยวะผมเปิดไม่ได้เลยทุกคนเปิดได้เอาได้เอาทำไมผมเปิดไม่ได้เลยวะผมเปิดไม่ได้เลยนะเว้ยทุกคนคนอื่นเปิดได้เอาเปิดได้เอาเนี่ย ปลอมล้วนๆเนี่ยเห็นปะพี่ก็ไม่ได้กูอยากได้20 บาทบ้างอะอยากเปิดได้กับมืออะมันไม่ได้เลยจะหมดแล้วครับเหลือไม่กี่กล่อง
ไม่มีได้เกิน20หรอ
ไม่มีกาชาเกลือโคตรเกลือเลยบอกเลย
จะได้20
เตอร์ได้เลย20 บาทเตอร์ได้20ครับทุกคน
ได้5 บาท
โอเคทำไมกูไม่ได้เลยวะกูกำหมัดแล้วโอเคกล่องสุดท้ายครับทุกคนโอเคหมด800 บาทเดี๋ยวให้ดูนี่ครับอันนี้คือสภาพนี่ได้เงินเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูเงินจริงกันบ้างครับเรามาเริ่มจากตั๋วก่อนนะครับตั๋วแลกเงินนะครับนี่นะครับ1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15นะครับ15น้องบีมครับ5คูณ15ได้เท่าไหร่ครับ
75
ถูกต้อง75 บาทครับผมน้องบีมหยิบเครื่องคิดเลข หยิบโทรศัพท์ทำไมอ่ะหยิบโทรศัพท์ทำไมอ่ะตั๋วนะครับ75 บาทนะครับค่ารถ300ไปแลกก็ขาดทุนเท่าไหร่พวกมึงคิดกันเองมาดูในส่วนของเงินกันบ้างครับลงทุน800 บาทนะครับเราได้มาทั้งหมดนับเงินกันนะครับแบงค์20ล้วน1 2 3 4 5 6 20คูณ6ได้เท่าไหร่ครับน้องบีม
120
120เฮ้ยมึงอย่าไปช่วยเขาดิให้มันนี่มั่ง น้องบีมครับเงินสด120ครับกับบัตรแลก75 บาทรวมเป็นเท่าไหร่ครับหัดเร็วๆ
เร็วไม่ทัน
120บวก75
พี่เป็ดเดี๋ยวเขารู้หมดว่าโง่ขนาดนี้
ไม่เกี่ยว เอาเราไม่เอาเครื่องคิดเลขไม่เอาเครื่องคิดเลขเท่าไหร่ครับ195 บาทแล้วถ้าเราขายกล่องได้เท่าไหร่ตอนนี้100ถึงป่ะ50 บาท ได้20หรอ
เยอะนะเว้ย
แล้วมันคุ้มตรงไหนวะ20 บาทก็เพิ่งได้200เจ๊งอะไรครับผมเราได้มาทั้งหมด195 บาทจากทั้งหมด840 บาทแต่ว่าใน195เนี่ยมันได้เป็นบัตรแรกนะครับทุกคนเนี่ยมันได้เป็นบัตรแรกก็ผมอยู่พระราม9ผมต้องไปแลกบางมดค่ารถ300เพื่อไปแลกนั่นแหละครับทุกคนก็เด็กๆคนไหนที่แบบอยากลองเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยแบบอยากลงทุนอะไรเงี้ยก็ดูไว้แล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดแบบจะซื้อขำๆอะไรเงี้ยแบบ5 บาท10 บาทเพื่อลุ้น20อะไรเงี้ยก็ได้แหละนั่นแหละครับทุกคนใครอยากลองเสี่ยงดวงตรุษจีนแบบอยากแบบแบบสุ่มอั่งเปาอะไรเงี้ยก็ ลองดูครับผม แล้วก็เนี่ยนะครับทุกคนผมบอกก่อนว่าอันนี้แบบเป็น rate คนธรรมดานะครับไม่ได้แบบเป็น rate ยูทูบเบอร์แบบ rate รีวิวเลยนะนี่แบบเป็น rate ธรรมดาเลยคือตอนไปซื้อเนี่ยผมไม่ได้ไปซื้อเองครับน้องบีมไปซื้อให้ก็และตัดสินใจเอาเองแล้วกันครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอกันแล้วกันนะครับท้ายนี้ไม่ว่าจะซื้อกันไหนเชยก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน จากข้าวได้เป็นอาทิตย์เหลือแค่3 มื้ออั่งเปา จบ